โอเคครับ เดี๋ยว สำหรับ วันนี้นะครับ ครูจะให้ทำแบบฝึกหัด ในหน้า ในหน้า สิบสาม แล้วก็หน้า สิบสี่ แล้วก็หน้า สิบห้า เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยครูสั่งให้ทำแค่วันแค่หน้า สิบสาม ใช่ไหมครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวครูจะพาทำก่อนสัก สักข้อสองข้อเนาะ สำหรับตัวนี้ ไซน์สามพายหมายความว่าอะไร ก็คือ นั่นเองครับมันอย่างนี้ ครูบอกแล้วเมื่อวาน อันเนี้ยหนึ่งพาย อันเนี้ยสองพายใช่ไหม อันเนี้ยสามพาย อันเนี้ยสี่พาย หมายความว่าถ้าเลขคี่เนี่ย มันจะอยู่ทางซ้าย ถ้าเลขคู่อ่ะมันจะอยู่ทางขวาใช่ไหม แสดงว่า ไอ้สามพายเนี่ยมันต้องตกตรงนี้แน่ๆ มันตกตรงนี้เนี่ย แสดงว่ามันมันต้องอยู่ที่คู่อันดับไหนครับ ตรงนี้ตรงนี้อะไรนะหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ลบหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์ลบหนึ่งใช่ไหมครับ โอเค แสดงว่า ตัวข้างหน้าเนี่ย มันเป็นค่าของคอสใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตอบลบหนึ่ง ตัวไซน์ก็จะตอบศูนย์แบบนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ เอาเรามาดูอีกสักข้อหนึ่งครับ เช่นข้อ เช่นข้อนี้ครับยี่สิบเจ็ดพายส่วนสอง อ่ะมาดูครับยี่สิบเจ็ดพายส่วนสองคืออะไรครับอ่ะดู เดี๋ยวครูวาดตรงนี้เนาะ ยี่สิบเจ็ดพายส่วนสอง ยี่สิบเจ็ดพายส่วนสองเอ้ยลบยี่สิบเจ็ดพายส่วนสองเนี่ยเราเราเรารู้แล้วว่าเป็นลบเนี่ยมันจะต้อง มันต้องไปทางไหนครับ มันจะต้อง วิ่งถอยกลับใช่ไหมวิ่งลงข้างล่างเนาะ ทีนี้เราต้องคิดว่าสองเนี่ย คูณอะไรใกล้เคียงยี่สิบเจ็ดที่สุด ก็คือคูณสิบสามหรือไม่ก็คูณสิบสองเอ้ยไม่ก็คูณสิบสี่ใช่ไหม เราจะเอาตัวไหนก็ได้นะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นคูณสิบสี่อ่ะเราจะต้องลบออกแต่ถ้าเป็นคูณสิบสามเราจะต้องบวกเข้าใช่ไหม แต่กรณีลบเนี่ยมันจะคิดอีกแบบมันมันก็คิดคล้ายๆกันนั่นแหละครับแต่ว่าอ่ะดูเดี๋ยวพาทำทั้งสองแบบเนาะ ถ้าใครใช้สิบสี่ก็ต้องเป็นลบสิบสี่พาย สองคูณสิบสี่ได้อะไรได้ยี่สิบแปดใช่ไหมครับซึ่งมันเกินใช่ไหม ถ้าลบยี่สิบแปดเนี่ยยิ่งเราเติมลบเข้าไปอีกเนี่ย มันจะยิ่งเป็นเท่าไหร่ครับยิ่งมากขึ้นใช่ไหมยี่สิบ สองคูณสิบสี่ได้ยี่สิบแปดแล้ว ลบยี่สิบแปดแล้วลบไปอีกหนึ่งมันก็ต้องเป็นลบยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งเป็นไงมันเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะต้องเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ อ่ะตัวนี้ต้องเป็นเครื่องหมายบวกครับ ต่อไปทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวที่น้อยกว่าลบสิบสาม ลบสิบสามพาย ขอโทษครับ สองคูณสิบสามได้ยี่สิบหกเป็นลบยี่สิบหก ลบยี่สิบหกยังไม่พอใช่ไหมก็ต้องลบเพิ่มไปอีกหนึ่งพายส่วนสองก็จะเป็นลบยี่สิบเจ็ดละโอเคทีนี้มันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราลบสิบสี่ใช่ไหม ติดลบสิบสี่อ่ะ มันจะต้องวิ่งทางนี้ใช่ไหม วิ่งแบบนี้วนไปเรื่อยๆเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นเลขคู่อ่ะ แสดงว่ามันตกตรงนี้ครับ ลบสิบสี่มันอยู่ทางนี้ ลบสิบสี่อยู่ตำแหน่งนี้ครับ แล้วลบสิบสี่อยู่ตำแหน่งนี้ แต่มันบวกใช่ไหม มันจะวิ่งแบบเนี้ย มันวิ่งมาแบบเนี้ย เจ็ดรอบ อ่ะ สมมติคุณเจ็ดรอบแล้วนะ มาตกตรงนี้เนาะ แล้วทีนี้มันบอกว่าให้บวก ให้บวกด้วยพายส่วนสอง ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราวิ่งลงเนี่ย อันนี้มันแปลว่ามันจะลบขึ้นอีกใช่ไหม มันจะติดลบลงไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องถอยกลับครับ มันจะต้องถอยกลับแบบนี้ แสดงว่าพายส่วนสอง ถูกถอยกลับมาพายส่วนสอง แสดงว่าคำตอบอะมันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหม เอาแต่ถ้า แต่ถ้าเราลองทำแบบนี้ครับ ถ้าเราลองทำแบบนี้เนาะ อ่ะดู ติดลบสิบสาม แสดงว่าลงข้างล่างใช่ไหม ลงข้างล่างเนี่ย ถ้าเป็นเลขคี่มันตกทางนี้แน่ๆ มันตกอยู่ทางนี้นะครับ มันอยู่ทางนี้ แสดงว่าค่ามันอยู่ตรงนี้ โอเค ทีนี้ลบสิบสามอยู่นี่ แล้วต้องติดลบไปอีกพายส่วนสอง ก็แสดงว่าต้องติดลบเพิ่มไปอีก ก็คือต้องวิ่ง วิ่งไปข้างบนแบบนี้ตามเข็มนาฬิกาอีกรอบหนึ่ง อีก อีก อีกนิดนึง ก็คือได้พายส่วนสอง ก็คือแสดงว่ามันตกตรงนี้ สังเกตว่ามันก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ สองอันนี้ อืม ทำแบบไหนก็ได้ คำตอบเท่ากันเนาะ แสดงว่าคำตอบของค่าไซน์เนี่ยนะ ค่าไซน์คือตัวข้างหลัง ตัวนี้ตอบหนึ่ง ตัวนี้ก็ตอบศูนย์ครับ โอ้ ขอโทษ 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 เอ่อ ตัวนี้ตอบ ตัวนี้ตอบหนึ่งครับ ตัวนี้ตอบศูนย์ครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อน ย้อนกลับดูนะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้ เขาบอกว่าจงเขียนวงกลมหนึ่งหน่วย ข้อสองนะ จงเขียนวงกลมหนึ่งหน่วย และเขียนจุดปลายส่วนโค้ง โดยที่มุมทีต้าเนี่ยเป็นพายส่วนสาม เอ้ย พายส่วนสี่ พายส่วนสาม พายส่วนหก ให้ไว้ในรูปเดียวกัน หมายความว่าอะไร เราก็ต้องสร้างพายส่วนสี่อยู่ตรงนี้ พายส่วนสามอยู่ตรงนี้ พายส่วนหกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ก็คือพูดง่ายๆอ่ะ เราก็ต้องเติมให้มันครบอ่ะครับ เติมให้มันครบ แล้วเราก็ใส่คู่อันดับใช่ไหม ใส่คู่อันดับตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ก็ต้องเป็น คอสเป็นรูทสามส่วนสอง ไซน์เป็นหนึ่งส่วนสอง อันนี้ต้องเป็นรูทสองส่วนสอง อันนี้เป็นรูทสองส่วนสอง อันนี้เป็น หนึ่งส่วนสอง รูทสามส่วนสองแบบเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เติมลงไปให้หมดครับ เติมลงไปให้หมดเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้พูดง่ายๆก็คือการเติมวงกลมหนึ่งหน่วยนั่นเองนะ อ่ะต่อครับ ทีนี้เขาก็มาถามต่อว่าข้อหนึ่งเนี่ย สองพายส่วนสามเนี่ย ค่าไซน์กับค่าคอสเป็นเท่าไหร่ อ่ะ สองพายส่วนสาม สองพายส่วนสามคือกี่องศาครับเนี่ย ถ้าเราคิดเนาะ สองคูณร้อยแปดสิบหารสามใช่ไหม หก หก สอง สิบสอง แปลว่ามันคือร้อยยี่สิบองศาแบบนี้ครับ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากทำแบบนี้ก็ได้นะ คิดง่ายๆ เอ่อ คิดง่ายๆแบบนี้ครับ สามคูณอะไรใกล้เคียงสองที่สุด ก็คือคูณหนึ่งใช่ไหม ถ้าคูณหนึ่งเนี่ยมันได้สาม แต่เขาต้องการสองใช่ไหมครับ ข้างบนเนี่ยเขาต้องการสอง แปลว่ามันเกินอยู่ เราก็ต้องลบทิ้งไปด้วย พายส่วนสามแบบนี้ ความหมายมันก็คือ มันก็คือร้อยยี่สิบเหมือนกันครับ มันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะดูนะ พายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย พายเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วลบก็แปลว่าวิ่งถอยกลับ วิ่งถอยกลับ ไปอีกพายส่วนหก เอ้ย พายส่วนสาม ก็คือหกสิบองศา แสดงว่ามันก็ตกตรงนี้อยู่ดี โอเค มันก็คือร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับ แสดงว่าคำตอบอ่ะ มันจะต้องตอบตามหกสิบใช่ไหม ตอบตามหกสิบ แต่ว่าเนื่องจากไอ้ร้อยยี่สิบเนี่ย มันอยู่ quadrant ที่สอง อันนี้ all sin tan cos ใช่ไหม แสดงว่า quadrant ที่สอง เราท่องว่า sin sin เป็นบวก sin เป็นบวก อ่ะดูค่า sin หกสิบ คืออะไรครับ รูทสามส่วนสอง แสดงว่ามันเป็นบวก รูทสามส่วนสอง แต่ค่า cos เนี่ย มันเป็นหนึ่งส่วนสองก็จริง แต่ว่ามันอยู่ใน quadrant ที่สอง มันก็เลยต้องเป็นลบหนึ่งส่วนสองแบบนี้ โอเคไหมอ่ะลอง ลองทำ อ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งเนาะ เช่น อะไรดี อ่ะ เจ็ดพาย เจ็ดพายส่วนสี่เนาะ เราก็ต้องคิดก่อน สี่เนี่ย คูณอะไรเนาะ ใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงกับเจ็ดที่สุด ก็ต้องคูณสองใช่ไหม ถ้าคูณหนึ่งเนี่ยมันห่างเยอะ เราต้องคูณแล้ว และให้มันเหลือขาดนะ เกินหรือขาดแค่ไม่เกินหนึ่ง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นต้องคูณสอง ก็จะเป็นสองพาย สี่ สองนี่เป็นแปดใช่ไหม มันเกินเราก็ต้องลบออกอีกหนึ่ง ก็เป็นพายส่วนสี่แบบเนี้ย โอเค นี่ไง สี่คูณสองเป็นแปด ลบหนึ่งเหลือเจ็ด เนี่ย ตัวเนี้ยได้แบบนี้ออกมา แสดงว่าเวลาเราทำทำไงครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ สองพายอยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหม แสดงว่ามันวิ่งตามเข็มนาฬิกา เอ้ย ทวนเข็มนาฬิกาก่อนเนาะ เนี่ย มาอยู่ที่สองพายอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ให้ลบกลับใช่ไหมครับ ตอนแรกวิ่งมาทางนี้นะ วิ่งลูกศรมาทางนี้แล้วนะ มาถึงสองพายแล้ว ลบกลับไปพายส่วนสี่ ก็คือลบกลับไปสี่สิบห้าองศา มันก็เลยถอยกลับมาอยู่ตรงนี้ โอเค เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตำแหน่งของอะไรครับ สามร้อยเท่าไหร่ สามร้อยสิบห้า องศาใช่ไหม โอเค สามร้อยสิบห้า องศาเนี่ยสะท้อนมาจากอะไรครับ สะท้อนมาจาก สี่สิบห้า ใช่ไหม ดังนั้นคำตอบเนี่ย ใน quadrant ที่สี่ใครเป็นบวก cos เป็นบวก เพราะฉะนั้น cos ก็ต้องตอบ root สองส่วนสอง ช่องนี้เนาะ root สองส่วนสอง แต่ไซน์ต้องเป็นลบครับ ก็คือลบ root สองส่วนสอง แบบนี้ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากไม่อยากทำแบบ เออเป็นเป็นพายแบบนี้เราก็เราก็แทน ไม่อยากทำเป็นสองพาย ไม่อยากทำเป็นสองพาย ลบกับพายส่วนสี่ก็ ก็แทนพายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้อย่างที่ครูบอกกันเนาะ ก็เป็นเจ็ดคูณหนึ่งร้อยแปดสิบหารสี่แบบนี้ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหกเศษสอง สี่ ห้า ยี่สิบก็เป็น สามร้อยสิบห้าเท่ากันครับโอเคแล้วเราก็ไปดูว่ามันอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหม เนี่ย โอเคนะครับ อ่ะต่อครับทีนี้ ข้อสามเขาบอกว่า จงบอกจำนวนจริงมาจำนวนจริงทีต้าจำนวนจริงทีต้าเนี่ยมาห้าจำนวนที่ทำให้ต่อไปนี้ครับก็คือ ไซน์ทีต้าเป็นศูนย์แสดงว่า มุมอะไรบ้างครับที่ทำให้มันเป็นศูนย์อ่ะโอเคไหม ก็ไม่ยากครับ ไซน์อะไรเป็นศูนย์อ่ะก็คือไซน์ไซน์ศูนย์ใช่ไหมครับไซน์ศูนย์ แล้วก็อ่ะดูถ้าเราดูวงกลมเนี่ยเนาะ ตัวนี้เป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็ศูนย์ลบหนึ่งใช่ไหม แสดงว่าค่าไซน์เนี่ยคือตัวที่อยู่ทางขวาเนาะ ก็เป็นแกน y ก็จะมี ตัวนี้ก็คือสองพาย ตัวนี้ก็ใช่ก็เป็นพายแสดงว่าคำตอบก็คือมีศูนย์องศา มีศูนย์องศามีหนึ่งร้อยแปดสิบมีสามร้อยหกสิบ แล้วก็มีสามพายสี่พายแบบเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวครบแล้วครับเนี่ย โอเค ต่อไปข้อสองเขาถามว่าไซน์ทีต้าเป็นหนึ่งแสดงว่า เฮ้ยไซน์อะไรบ้างอะที่มันเป็นหนึ่งแล้วก็หาเองโอเคไหมครับให้ให้ยกตัวอย่างมาห้าอันนะ โอเค ต่อไปข้อสี่ครับ ข้อสี่เขาบอกว่าจงหาค่าของไซน์ทีต้าและคอสทีต้า จากข้อต่อไปนี้อ่ะดู ลบห้าพายส่วนสี่มันก็ทำเหมือนกันกับข้อสองที่ครูพาทำนั่นแหละครับ สี่คูณอะไรใกล้เคียงห้าที่สุดแต่ไม่เกินหนึ่งก็คือสี่คูณหนึ่งใช่ไหมแต่มันติดลบแล้วก็ลบพาย สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ เป็นลบสี่นะตอนนี้ แต่ว่ามันยังไม่ถึงห้าใช่ไหม เราก็ต้องลบอีกหนึ่ง ก็เป็นแบบเนี้ย แสดงว่า แสดงว่ามันจะเป็นยังไงครับ เป็นอย่างนี้ครับ วิ่งถอยกลับใช่ไหม วิ่งถอยกลับมาพาย ก็คือวิ่งมาตรงนี้ครับ โอเค แล้วจากนั้นให้วิ่งติดลบต่อไปอีก พายส่วนสี่ มันก็เลยวิ่งติดลบมานี่ แสดงว่ามันตก quadrant ที่สาม เข้าใจไหม มันตกโดยตก quadrant ที่สาม แสดงว่าตำแหน่งของ สี่สิบห้า ใน quadrant ที่สามเนี่ย รู้ได้ไงว่าเป็น สี่สิบห้า เพราะมันเป็นพายส่วนสี่ เข้าใจไหม มันต้องเป็น root สองส่วนสองกับ root สองส่วนสอง แต่เราท่องว่าไซน์ใช่ไหมครับ ใน quadrant นี้ แสดงว่าค่าไซน์เป็นบวก ค่าไซน์เป็นบวกเนี่ย แสดงว่าตรงนี้ ตรงนี้ตอบ root สองส่วนสอง แต่ตรงนี้ตอบลบ root สองส่วนสองแบบเนี้ย โอเคไหมครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน sin theta cos theta โอเค อ๋อ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้พาทำนิดนึง ตัวนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาให้มาเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ เป็นประมาณข้อหกเนี่ย แล้วเราค่อยแยกเหมือนข้อสาม แต่อันนี้เขาให้เขาแยกมาให้เลยอ่ะ โอเคนะ เขาแยกมาให้เลย เราต้องทำยังไงครับ เราก็ตอบได้เลยไม่ได้ยากเนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้
อืมวันตก
สองพายใช่ไหมครับ สองพายคืออยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาครับ อยู่ฝั่งขวานั่นเองใช่ไหม แสดงว่าอยู่ตรงนี้ เป็นบวกแสดงว่าวิ่งตามเข็ม วิ่งทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหม วิ่งมานี่ปั๊บ อยู่ตรงนี้ครับ โอเค พออยู่ตรงนี้เสร็จปั๊บ ให้บวกเพิ่มไปอีก แสดงว่ามันลงมาตรงนี้อีกพายส่วนสี่ครับ คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ พายส่วนสี่อีกแล้วก็ต้องตอบตาม สี่สิบห้า องศาใช่ไหม แต่ว่าใน quadrant นี้เราท่องว่าอะไร all sin tan cos ใช่ไหมครับ แสดงว่า cos เนี่ยเป็นบวก cos เป็นบวกใช่ไหมครับ cos เป็นบวกก็คือตัวนี้ตอบครับ root สอง root สองส่วนสอง แต่ตัวนี้ตอบลบ root สองส่วนสองใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ไปทำเองเนาะ ทีนี้มาดูข้อห้าครับ ข้อห้าเขาบอกว่ามีจำนวนจริงทีต้าเนี่ยหรือไม่ที่ทำให้ไซน์ทีต้าเท่ากับสอง เราก็ต้องตอบครับว่ามีไหม มีมุมไหนไหม ที่ค่าไซน์เท่ากับสอง อ่ะก็ตอบมามีหรือไม่มีเพราะเหตุใดนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ อ่ะทำเองนะ แล้วส่งวันจันทร์ครับ โอเค